อยู่สบายเนาะคุณไม่เข้าใจเหรอ
แล้วอย่างพี่เองเนี่ยใน เดือนหนึ่งสามสิบกว่าวันเนี่ย เออมีคนจ้างเรากี่วัน
มันแล้วแต่พี่
ฮะ
แล้วแต่ความอดทน
เออ
ถ้าทำงานไม่ดีเขาก็ไม่จ้างครับ ต้องไปหางานใหม่
อืม
คนทำงานดีก็ทำครับ
เพราะว่า
บางวันไปกินเหล้าบ้างพี่ มีกินเหล้ากินอะไรบ้าง
อืม
เมาเหล้าไปกินหน้างานกินเหล้าเขาก็ไม่จ้างวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่ให้ให้ไม่ไปอีกพี่
เหล้าเป็นปัญหาใหญ่ไหม
ใช่ครับเราเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ
ที่งานเนาะก็ตกงานเนาะคุณซีเรียสคุณไม่เข้าใจเนี่ย
เออก็อยากอยากเข้าใจอยากเข้าใจ
อย่าเข้าใจ
เออ
คนเรามีปัญหาตกงานแล้วต้องซีเรียส คุณไม่รู้เรื่อง ตกงานก็ซีเรียสก็ต้องรองานใช่
เช่ามันแพงไง
ใช่ค่างานมา
ก็คือเครียดใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็คือที่เขาเคยโฆษณากันว่าจนเครียดกินเหล้านี่เป็นเรื่องจริงเลยใช่ไหม
จริงร้อย
ใช่
จริงๆเลยนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ซีเรียสต้องหาอะไรแก้ได้หมด
อ่า
เข้าใจในจุดนี้คุณอยู่สบายเนาะคุณไม่เข้าใจเหรอ
มีรถคันเดียว ครับ จะไม่ให้ผม คิดหนังได้ไง